สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีระกา ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ถ้วยนะ เข้ามาอยู่ใบแรก ก็เป็นเดือนที่อาจจะเน้นในเรื่องของความรักมิตรภาพนะคะ เรื่องของความสุขในครอบครัวนะคะ หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการ ก็ถือว่าเป็นไพ่ข่าวดีนะคะ เป็นไพ่ที่สร้างความสุขสำหรับคนที่เกิดปีระกานะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดนะคะ ที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการทำงานบ้าง อันนี้อยากให้ไปปรับกันให้เยอะๆหน่อยนะคะ หรือมีการปรับเปลี่ยน มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายในตำแหน่งนี้นะ เอกสารสำคัญต่างๆ ยังต้องตรวจสอบหรือต้องคุยกันให้ดีนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีนะคะ อาจจะเข้ามานำข่าวดีทั้งเรื่องงานการเงินนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการซื้อขายในเรื่องของทรัพย์สินบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อรถนะคะ หรือเรื่องของการลงทุนต่างๆนะคะ ก็ทำให้เกิดกำไรนะคะ ในตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า เป็นตำแหน่งนะคะ ที่ยังมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีเข้ามาอยู่นะ แต่บางคนถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังปรับปรุงซ่อมแซมหรือโยกย้าย อันนี้มองว่าถูกโฉลก แล้วก็คนไหนที่กำลังผ่อนบ้านนะคะ หรือมีค่าเช่าร้านนี้มองว่ายังถูกโฉลกนะ เพราะอิทธิพลของค่าใช้จ่ายยังเข้ามาอยู่ แต่ถ้าหากว่าไม่มีนะคะ ต้องไปตรวจสอบในตำแหน่งของตัวบ้าน หรือตัวร้านให้ดี ทำความสะอาดนะคะ ทำให้เกิดความสว่างนะคะ แล้วถ้าหากจะเดินเรื่องหรือเดินเอกสารที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องร้านเนี่ย ต้องตรวจสอบนะคะ เรื่องเอกสารให้ดีอย่าเซ็นก่อนนะคะ ต้องอ่านให้ดีก่อนเซ็นทุกรอบนะคะ แล้วคนในบ้านอาจจะมีปัญหาสุขภาพร่างกายนะ อันนี้เราก็ต้องพยายามไปดูแลใส่ใจกันนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ดีค่ะ ญาติพี่น้องอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจเรื่องของการเงิน หรือนำข่าวดีมาให้ ในตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่ดีมากๆนะ เข้ามาช่วยเหลืองานโดยเฉพาะบริวารที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ ถือว่าเด่นมากเลยในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่จะนำโชคในเรื่องของการเงินมาให้นะคะ แล้วก็อาจจะเข้ามาสร้างข่าวดีในเรื่องของธุรกิจให้กับคนที่เกิดปีระกาด้วย เรื่องของลูกค้าต่างๆนะ ก็จะเข้ามานะคะ ทำให้ในเรื่องของการเงินนะคะ หรือธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้อีกนะคะ และตำแหน่งของเพื่อนนะ เดือนนี้อาจจะมีปัญหาให้ต้องไปเคลียร์หรือต้องไปจัดการนะคะ หรือต้องลงไปควบคุมด้วยตัวเองนะ อาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้าง เรื่องของคำพูดนะ เรื่องของความคิดต่างๆนะคะ อันนี้ต้องไปปรับกันให้มากหน่อย และตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ อาจจะเป็นคนผิวขาว หรือคนผิวคล้ำนะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือกันนะคะ แต่คนที่เกิดปีระกาก็ต้องลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองด้วยอ่ะ ต้องพยายามแบบเข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เข้าใจกับเรื่องของปัญหา แล้วก็ต้องพยายามที่จะแก้ไขด้วยนะ จะทำให้ในเรื่องของปัญหาต่างๆไม่มากนะคะ ก็มองว่ายังเป็นเดือนที่ดีนะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่ความสุขก็ยังเข้ามา ไพ่ความกระตือรือร้นเรื่องของการทำงานก็ยังเกิดขึ้น ไพ่ความมั่นคงผลตอบรับด้านการเงินก็ยังสวยอยู่สำหรับคนที่เกิดปีระกานะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาให้เราต้องเครียดบ้าง ให้เราต้องจัดการบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีประสบการณ์นะคะ แล้วก็ยังอยู่ในทิศทางที่ยังเกิดโอกาสในทุกเรื่องนะคะ การทำงานนี่ขึ้นไพ่งานนะคะ ถึงสองใบเลย มีทั้งเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ เรื่องของโอกาสนะคะ ในเรื่องของการทำงานที่ยังเข้ามาอยู่ ถือว่างานยังดีนะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องเอกสารด้านการทำงานบ้าง หรือผลงาน อาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขบ้าง และอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือปัญหากับเพื่อนบ้าง ฉะนั้นเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะต้องแบบพยายามนะ ปรับกับตำแหน่งที่เป็นผู้ใหญ่หรือปรับกับเพื่อน หรือต้องลงไปแก้ไขหรือควบคุมอ่ะการทำงานด้วยตัวเองนะ จะทำให้เรื่องของธุรกิจการงานต่างๆ เดินหน้าหรือเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ดี คนที่เกิดปีระกาไม่ควรที่จะวิพากษ์วิจารณ์ใครนะคะ ควรที่จะพยายามนะคะทำงานนะคะ ด้วยความจริงใจนะคะ จะทำให้เรื่องของธุรกิจหรือเรื่องของการทำงานนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่สวยมากๆ การเงินขึ้นเจ็ดเหรียญเลยนะ ธุรกิจก็เกิดกำไรนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีความคิดที่จะลงทุนเพิ่ม มีความคิดที่จะซื้อบ้าน มีความคิดที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ หรือลงทุนน่ะในเรื่องของการทำธุรกิจขนาดย่อมก็ได้ การเงินก็เลยเป็นการเงินที่ลงทุนไปแล้วเกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็ยังขึ้นไพ่เก้าเหรียญด้วยนะ ก็คือการเงินก็เกิดความมั่นคงแหละ เรื่องทรัพย์สิน เรื่องของการซื้อการขาย เรื่องของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนี่นะคะ ก็ทำให้เรื่องของรายได้เกิดสภาพคล่องลูกหลาน อาจจะถูกปรับขึ้นเงินเดือนก็ได้นะ หรือมีข่าวดีด้านการเงินหรือเข้ามานำโชคให้นะคะ ตำแหน่งของตัวบ้านนะคะ ก็ยังให้โชคการเงินนะ ตำแหน่งของตัวร้านก็ยังมีคนเข้ามาใช้บริการนะคะ หรือเข้ามาซื้อสินค้าถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าเช่าบ้างนะ คือค่าเช่าร้านเนี่ยบางคนก็ยังเช่าบ้านอยู่ หรือบางคนกำลังผ่อนอยู่ แต่ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะคะ รวมถึงเดือนนี้อาจจะมีการซื้อรถด้วยนะ ฉะนั้นถือว่าเรื่องของทรัพย์สินต่างๆนะคะ ก็ยังเกิดโอกาสกับคนที่เกิดปีระกาอยู่ แต่สิ่งที่จะเตือนก็คือนะเรื่องของการเงินต่างๆนี่นะคะ หรือเรื่องของเอกสารด้านการเงินต้องตรวจสอบก่อนเซ็นทุกรอบ เดือนนี้ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครนะคะ ให้หลีกเลี่ยง แล้วก็ระมัดระวังเรื่องปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยนะคะ ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใคร ไม่งั้นมันจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ที่ไม่เกิดประโยชน์กับคนที่เกิดปีระกา แต่เดือนนี้ยังไงการเงินก็สวยนะ และเรื่องของทรัพย์สินต่างๆนะ ก็ยังเข้ามาอยู่นะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ถือว่ายังเป็นค่าใช้จ่ายที่ยังส่งผลดีอยู่ แต่คนที่เกิดปีระกาเป็นคนที่ใจอ่อนนะคะ เป็นคนที่ชอบแบบช่วยเหลือคนน่ะ อันนี้ให้ระวังในช่วงปลายเดือน อาจจะถูกหลอกได้ง่าย แล้วก็ถ้ามีการค้ำประกันเกิดขึ้นนี่ปัญหายาวเลยนะ ฉันยังต้องระวังอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ต้องมองว่าคนโสดมีโอกาสพบรักแท้นะคะ อาจจะพบรักต่างวัยนะคะ หรือพบรักจากการทำงาน หรือพบรักนะคะ จากการเดินทางนะคะ อันนี้มองว่าคนโสดมีโอกาสที่จะมีความรักนะคะ เข้ามาให้ได้พัฒนานะคะ แต่ก็ยังเป็นความรู้สึกที่เป็นเรื่องของอารมณ์ที่เหมือนกับว่ายังกังวลใจกับเรื่องของความสัมพันธ์อยู่นะคะ ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวหรือเปล่านะ เป็นความรักที่สามารถพัฒนากันไปได้ไหมนะคะ ฉะนั้นอิทธิพลของไพ่สิบถ้วยนี่คือความรักที่ดีอยู่แล้ว คนโสดก็อาจจะต้องพยายามปรับกันไปนะคะ จะทำให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนมากขึ้น ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่เป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องธุรกิจ เรื่องของการเงินเรื่องผลประโยชน์นะ แล้วก็เป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันด้วยนะคะ มองว่าความรักอาจจะมีเรื่องของความจืดจางลงไปบ้างนะคะ หรือมีความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ว่าความรักเป็นความรักที่เป็นคู่กันนะ ถึงจะมีปัญหาอะไรกันก็ตาม ก็ยังกลับมาปรับกันได้นะคะ เพียงแต่ว่ามันยังมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะลดน้อยถอยลงไปอ่ะ เพราะว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่ตรงกันบ้าง ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันบ้าง ฉะนั้นต้องหาเวลานะคะ ที่จะรับประทานอาหารกันด้วย หรือว่าใช้ชีวิตคู่รักด้วยกันน่ะ จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์หวานชื่นมากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายก็น้ำหนักตัวไขมันในเลือดนะคะ แล้วก็ระบบขับถ่าย เรื่องของลำไส้นะอาการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ หรือการรับประทานอาหารไม่เป็นเวลา อันนี้ให้ไปปรับ ปัญหาโรคเครียด โรคไมเกรน น้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะ ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบนะคะ แล้วก็เป็นโรคคิดเยอะคิดมาก นอนไม่ค่อยหลับ ฝันตลอด ฟุ้งซ่านนะคะ รวมถึงนะคะระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาท อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่า การทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนะ ฉันก็อาจจะต้องดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพ ยังเห็นไพ่คุณหมอขึ้นอยู่นะ ฉะนั้นคุณหมอเตือนอะไรก็ทำตามที่คุณหมอท่านบอกแหละนะคะ จะได้มีเรื่องของการดูแลตัวเองหรือฟื้นตัวได้ดีนะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณหมออาจจะรอดูอาการของคนที่เกิดปีระกา คือบางคนเนี่ยมีความคิดที่อยากจะผ่าตัดนะ แต่คุณหมอก็เหมือนกับยังไม่ไม่มีความรู้สึกที่อยากจะให้ถึงขั้นนั้นน่ะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับดูแลนะสุขภาพร่างกายนะคะ หรือว่ารักษาไปตามอาการก่อน แล้วก็ค่อยๆฟื้นฟูอาการไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็มีโอกาสที่จะกลับมาฟื้นตัวได้สำหรับคนที่เกิดปีระกา แล้วบางคนนี่อยู่ในช่วงที่กำลังตั้งครรภ์ด้วยนะ ฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีระกาอย่างเดียวนะ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดนะคะ หรือสุขภาพร่างกายของญาติพี่น้อง คู่ครองคนรักนะ หรือว่าเพื่อนเนี่ยนะคะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพก็ได้นะคะ ฉะนั้นก็ต้องไปเตือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นะคะ ถ้าทำธุรกิจครอบครัว หรือว่าทำงานด้านการบริการทุกรูปแบบ ขายบ้าน ขายคอนโด นะหรือว่างานด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกอาหารการกินเครื่องดื่มด้วยนะ อันนี้ก็มองว่าใช่เลยนะคะ เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการนะคะอันนี้มองว่าเป็นธุรกิจที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะ อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของช่วงเวลาหรือการเพิ่มช่วงเวลาการขายเข้ามาบ้าง อันนี้ก็ถือว่าจะทำให้ธุรกิจนะคะได้รับผลกระตุ้นที่ดีนะ รวมถึงอาจจะมีความคิดที่จะขยายธุรกิจครอบครัวเนี่ยนะคะ ไปตาม พื้นที่รอบนอกอะนะคะ อาจจะตามต่างจังหวัดต่างๆนะคะ หรือว่าแถวนอกเมืองอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะให้นะสะดวกอ่ะกับเรื่องของการสั่งสินค้าหรือการใช้บริการด้วย อันนี้มองว่าการปรับปรุงตรงส่วนนี้หรือการขยายนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงานไปตามชนบท หรือไปตามพื้นที่หมู่บ้านต่างๆ อาจจะทำให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็มีเรื่องของช่องทางที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ มองว่ารายได้การเงินนี้ยังส่งผลดีนะ แล้วก็อาจจะมีช่องทางในเรื่องของการเงินนะคะ เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนไหนเนี่ยที่มีเรื่องของที่ทางอ่ะก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์นะ แล้วทำให้เกิดรายได้การเงิน เข้ามาอีกนะ ฉะนั้นถือว่ารายได้การเงินยังเกิดโอกาส แต่สิ่งที่อยากจะให้ระวังนะ คือเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีความขัดแย้งนะกับเครือญาติได้ง่าย อันนี้ก็อยากจะให้ระวังตรงส่วนนี้ละกันนะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสพบรักแท้อยู่แล้วนะคะ แต่ยังมี ช่วงเวลาที่ไม่ตรงกันบ้างนี่อยากให้ไปปรับนะคะ หรือคนในครอบครัวก็อาจจะยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา เป็นความรักที่เป็นคู่กันนะ เพียงแต่อาจจะมีปัญหากันทั้งเดือนเลย อันนี้ก็ให้ไปปรับกันด้วย แล้วคนที่อยากจะตั้งครรภ์ในช่วงวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าไพ่การตั้งครรภ์ขึ้นแล้วนะคะ ส่วนใหญ่อาจจะเป็นลูกแฝดไหมนะคะ ฉะนั้นถือว่ามีโอกาสนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นี้ส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะธุรกิจที่มีเรื่องของการเดินทาง หรือการติดต่อธุรกิจการงานนะคะ หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะ การขนส่งคนต่างถิ่นต่างชาติ ขายรถเป็นเซลล์ ทำงานข้าราชการนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานประจำนะคะ ธุรกิจการงานก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเติบโตนะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่อง บางคนซื้อรถใหม่ บางคนมีการขายแล้วได้เงินมานะคะ หรือแม้แต่รถหรือยานพาหนะนะคะ จะให้โชคด้านการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักทางไกล พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ อาจจะมีข่าวดีนะ หรือว่ามีเรื่องของทรัพย์สินหรือของมีค่าร่วมกันนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารธุรกิจการงานนะคะ หรือผลงานอาจจะต้องมีเรื่องของการปรับปรุงหรือการแก้ไขบ้างนะคะ เดือนนี้อาจจะต้องพยายามนะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ เกิดความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น อาจจะมีปัญหาบ้างแหละ หรือเนื้อหา หรือว่าในเรื่องของรายละเอียดเอกสารต่างๆ เรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะ ก็ยังต้องตรวจสอบให้ดี ระวังปัญหาความขัดแย้งนะคะ กับผู้ใหญ่กับเพื่อนในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ รายได้ยังมาจากงานอยู่ แต่เดือนนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะ ก็คือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ปรับปรุงอ่ะ หรือการแก้ไขในส่วนของงานนะคะ อาจจะมีความผิดพลาดตรงส่วนนี้แล้วทำให้เกิดค่าใช้จ่าย หรือบางคนก็มีการเดินเรื่องเอกสารเรื่องบ้านก็ได้ หรือเรื่องร้าน หรือมีค่าเช่าตรงส่วนนี้ หรืออาจจะมีการต่อเติมซ่อมแซม ก็อาจจะเกิดค่าใช้จ่ายนะคะ ในช่วงเดือนนี้บ้างนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอกสารด้านการเงินต้องอ่านให้ละเอียดก่อนเซ็นทุกรอบนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดยังไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาให้ระวังปัญหาความไม่เข้าใจกัน ให้ปรับกันให้มากๆ เดือนนี้นะคะ ถือว่าอาจจะมีเคราะห์ควรที่จะหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ แต่สิ่งที่จะต้องมีก็คือต้องมีสติแล้วก็อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ บางคนยังว่างงานอยู่นะคะ หรือบางคนก็ยังไม่ค่อยที่อยากทำงานอะไร หรือนะคะ ในเรื่องของการทำงานชั่วคราวอาจจะเข้ามานะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของช่องทางออนไลน์ต่างๆ นี่ถือว่าส่งผลดีโดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายของเสริมดวงต่างๆนะ เรื่องของความรัก เรื่องของการค้าขาย เรื่องของความสำเร็จต่างๆนะ ในเรื่องของการขายสิ่งของมงคลเนี่ย อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราเจาะธุรกิจด้านสื่อออนไลน์ด้วย นี่ก็มองว่าเป็นเรื่องของการทำงานที่ส่งผลดี แต่ถ้าคนไหนไม่ได้ทำธุรกิจด้านสื่อออนไลน์ ก็ต้องกระตุ้นเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ต้องทำผลงานให้มากๆหน่อยนะคะ แต่ก็มองว่ามันจะเป็นเดือนที่เรามีความคิดไอเดียแหละนะคะ หรือว่ามีเรื่องของโอกาสนะที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินยังเป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากนะ ยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี่มีโอกาสพบรักทางด้านสื่อออนไลน์นะ หรือคนเก่าๆอาจจะกลับมาพัฒนาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาถ้ามีปัญหากันมาก่อนจะกลับมารักกันมากขึ้น แต่ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาเลยให้ระวังเรื่องของมือที่สามค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีอาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาต้องแก้ไขนะคะในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะเรื่องของเอกสารต่างๆ ต้องลงไปจัดการหรือลงไปดูด้วยตัวเองนะคะ รวมถึงอาจจะถูกเรียกไปพูดคุยนะคะ หรือถูกเรียกไปตรวจสอบด้วยนะคะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานนะคะ ยังต้องเคร่งครัด แล้วก็ยังต้องทำให้นะคะ มีเรื่องของความละเอียดนะกับเรื่องของการทำงานทุกเรื่อง อาจจะต้องลงไปควบคุมบริหารด้วยตัวเอง หรือว่าการปรับปรุงในเรื่องของบุคลากรต่างๆนะคะ หรือว่าในเรื่องของช่วงเวลาต่างๆ จำเป็นจะต้องเข้ามา คือบางคนอาจจะมีปัญหาแบบนี้นะ หรือบางคนก็อาจจะไม่มีปัญหาก็ได้ แต่งานมัน ช่วงนี้มันเป็นงานที่เราทำแล้วมันกลับดึกอะนะคะ แล้วก็อาจจะดึงสายไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยบ้างนะคะ ก็ขอให้อดทนแล้วกัน ยังไงก็ยังแก้ไขไปได้ ส่วนเรื่องของการเงินนี้อยากจะให้รอบคอบนิดหนึ่งนะคะ อาจจะมีหนี้สินอยู่แล้วล่ะ เดือนนี้ก็อาจจะถูกเรียกไปนะคะ ให้ชำระหนี้สินนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเงินนะที่ได้ล่าช้าบ้างนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยอยากจะให้ระวังนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงนะคะ หรือถูกเอาเปรียบด้านการเงินด้วยนะคะ ฉะนั้นยังต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงนะคะ คนไหนที่อยู่ในช่วงเดือนที่ต้องต่อประกันบ้าน ต่อประกันร้านนะคะ หรือว่าประกันนะคะ หรือต่อพรบต่างๆ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เราต้องวางแผนนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดีหน่อย แต่ถ้าเดือนนี้มีความคิดที่จะขายบ้านจะขายร้านนะคะ ก็มีโอกาสนะ แต่เราต้อง มีป้ายอ่ะหรือประกาศในเรื่องของการขายนะคะ หรือขึ้นป้ายเอาไว้อ่ะนะคะ หรือเบอร์ติดต่อไว้นะ ก็จะมีคนให้ความสนใจค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี้ยังไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกัน จะมีความระแวงสงสัยหึงหวงมาก กลับบ้านผิดเวลาไม่ได้เลยนะ ถูกเรียกไปควบคุมพฤติกรรมอ่ะ หรือถูกเรียกไปตรวจสอบนะคะ ในเรื่องของพฤติกรรมไปไหนมาทำไมกลับดึกทำไมกลับสว่าง โอ้โห เดือนนี้แบบต้องระวังนิดหนึ่งสุขภาพร่างกายก็คือปัญหาโรคระแวง โรคเครียด ปัญหานอนไม่หลับค่ะ แล้วก็น้ำเหลืองผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นะคะ ในเรื่องของการทำงานนี้ยังต้องระมัดระวังหรือยังต้องรอบคอบนะคะ ไม่ควรรับงานที่เกินกำลังนะ ควรที่จะทำงานนะคะ ให้เสร็จเป็นงานงานไป ไม่อย่างนั้นนะอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์กับเรื่องของการทำงานได้นะคะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกน้องเรื่องบริวารน่ะอาจจะเข้ามาด้วย ฉะนั้นต้องไปปรับนะคะ ในเรื่องของการทำงานร่วมกันด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนที่รายได้ยังเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายจะมาก โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมร้าน หรือว่าอาจจะมีการซ่อมแซมต่อเติม หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารลูกน้องนะคะ อาจจะเข้ามานะ จากเรื่องของการเงินนี่ยังต้องรอบคอบเหมือนกันนะคะ แล้วก็นะคะในเรื่องของปัญหาเรื่องลูกน้องนี่อาจจะเป็นช่วงเดือนที่ลูกน้องอยากให้ขึ้นเงินเดือนนั่นแหละนะนี่อาจจะมีปัญหาให้เราต้องไปเคลียร์บ้างนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดอาจจะมีคนเข้ามาคุยนะ แต่ความรักยังต้องใช้เวลานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอยากให้ไปปรับกันนะ เพราะอาจจะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะบางคู่เนี่ยเรื่องลูกไงนะคะ หรือเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ อาจจะเข้ามากระทบความสัมพันธ์ได้นะคะคนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะคะ ในเรื่องของการทำงานนี้ให้ระวังปัญหากับหัวหน้า หรือปัญหากับผู้ใหญ่ ต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นนะคะ จากบุคคลรอบข้างด้วยนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะเข้ามากดดันแหละนะคะ หรือเข้ามานะคะ ดูในเรื่องของผลงานหรือว่าสอบถามเรื่องของเอกสารนะคะ ค่อนข้างมากเหมือนกันในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นการทำงานต่างๆ ยังต้องละเอียดยังต้องรอบคอบ และยังต้องเข้าหาผู้ใหญ่ให้มาก อย่าทำงานบ่นไปนะ ไม่งั้นผู้ใหญ่อาจจะรู้สึกว่าไม่ปลื้มนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินที่ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ดวงนี่ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครนะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากเหมือนกัน ฉะนั้นยังต้องระวังมีดวงที่จะถูกหลอกถูกโกงหรือถูกเอาเปรียบด้านการเงิน ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามาคุย อาจจะพบรักที่เป็นรักต่างวัยก็ได้ หรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามา แต่ยังไม่ใช่ความรักที่ชัดเจนนะคะ ต้องพัฒนานะคะ หรือว่าต้องตรวจสอบประวัติคนที่เข้ามาจีบด้วยนะ คือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้หย่ากับภรรยานะคะ เข้ามาพูดคุยความสัมพันธ์แหละแต่แยกกันอยู่นานแล้วนะคะ ฉะนั้นคนโสดอาจจะต้องระวังตรงจุดนี้ด้วย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่จะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากนะ แล้วก็อาจจะมีความไม่เข้าใจกันด้วย ฉันอยากให้ไปปรับนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะคะ ถ้าทำงานเป็นหมอเป็นพยาบาล หรือทำงานด้านกฎหมายนะคะ นี่มองว่ายังถูกโฉลกนะคะ ก็อยากจะให้แบบควบคุมเรื่องอารมณ์อะนะคะ แล้วก็ระวังปัญหากับผู้ใหญ่ ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ผู้ใหญ่นะ ไม่งั้นจะขาดคนช่วยเหลือนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีระกานะ ก็มองว่าอิทธิพลของไพ่ถ้วยนะ เข้ามามันก็อาจจะเป็นเดือนที่ไม่มีปัญหาอะไรมากนะ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเดือนที่เราคาดหวังกับเรื่องของความสุข คาดหวังกับเรื่องของครอบครัวมาก คาดหวังในเรื่องของความรักเยอะนะ แล้วบางทีการคาดหวังเยอะเนี่ยไม่ได้ไปไปตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้อะมันก็มีความรู้สึกหงุดหงิดกวนใจบ้างแหละนะคะ อาจจะมีการเข้าไปคาดคั้นคนในครอบครัวบ้างนะ หรือเข้าไป บีบบังคับบ้าง มันก็เลยทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของความไม่ค่อยสบายใจ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของความสุขนะคะ มีได้แต่ว่าอย่ามีมากจนไปกดดันคนในครอบครัวนะ ต้องอยู่บนความพอดี ก็เป็นเดือนที่เหมือนกับว่าเรากับคนในครอบครัวต้องมีความสุขร่วมไปด้วยกัน ไพ่การทำงานนะคะ ก็ขึ้นมาสวยนะคะ ไพ่การเงินนะคะ ก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ ฉันก็ถือว่ายังไงเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ส่งผลดีแน่นอนนะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้แล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จ ก็คือวันจันทร์ วันอังคาร วันศุกร์ วันพฤหัสบดี และก็วันอาทิตย์นะคะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันพุธ แล้วก็วันเสาร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขนะคะก็บอกว่าการทำงานส่งผลดีนะคะ จะเป็นเดือนที่เราต้องใส่ใจกับความรับผิดชอบหรือการทำงานของตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ ถือว่างานยังมีข่าวดีนะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ไพ่แสงสุขยังเตือนให้ระวังอยู่ เพราะว่าเรื่องของรายได้นะคะ ยังไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นค่าใช้จ่ายกระทันหัน เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ทันคาดคิดนะคะ อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการเงินยังต้องระวังอยู่ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะพบรักนะคะ ที่สามารถพัฒนาได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ไพ่แสงสุขก็เตือนเรื่องของอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ อย่ายกของหนักนะ บางคนมีอาการปวดหลังด้วย หัวใจความดัน โรคเครียด แล้วก็อาการอักเสบในช่องปากค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ